ร่างกายแข็งแรงใช่เยี่ยม แล้วถ้าเราบอกกับตัวเองว่าเราจะทำสิ่งนี้ ก็ขอเถอะฮะอันนี้เริ่มจริงจัง ก็ขอนะครับให้เราทำแนวทางเดียว อย่าไปทำหลายทาง อย่าไปทำเอียงเอียงกันแล้วแต่เอามาผสมกันในช่องเดียว มันไม่ได้ มันไม่โต ถ้าคลิปนี้ดีฝากแชร์ให้กับคนที่เรารักด้วยครับ หนูมี user สองทำเป็นทนายทั้งคู่ได้ไหมครับ ถ้าอยากทำเป็นทนายครับน้องใบบุญทำช่องเดียวแล้วโฟกัสให้มันโตช่องเดียวพอ สวัสดีค่ะเข้ามาทักทายครับขอบคุณหลายๆครับผม อีกรอบหนึ่งน้องใบบุญถ้าอยากให้มันโตไวทำช่องเดียว แล้วโฟกัสมัน น้องใบบุญจะมีพลังโฟกัส ช่องเดียวพอแล้วเอาให้มันเต็มที่ถ้าเราทำคลิปดีนะฮะเขาจะตาม แล้วถ้าเราอยากเปิดช่องที่สองอ่ะได้ไหมมันได้หมด แต่อย่าเพิ่ง มือใหม่อย่าเพิ่งไปทำเยอะๆช่องแล้วไม่รู้ช่องทางไม่รู้ว่ามันทำยังไงแล้วไปเสียเวลาประเด็นคือเราเสียเวลาเราไม่รู้เรื่อง เนี่ยผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าแนวทางในการทำคลิปเนี่ยมันสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าวันนี้จะออกมาสอนก็สอน อันนี้ย้ำเลยนะถ้าใครอยากจะจริงจังถ้าใครอยากจะช่องโต เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้ ไม่ใช่วันนี้อยากจะมาสอนก็สอนอยากจะมาเต้นแล้วเอามาผสมกันอยากจะมาทำตลกแล้วเอาตลกสอนเต้นมาผสมกันไม่ได้ นะครับไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นใครที่ทำอยู่นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆที่ดูตอนนี้จะไม่ทำนะ ถ้าใครที่ยังทำอยู่ที่ผ่านมาไม่เป็นไรก็เราไม่รู้นี่นาสวัสดีครับผมเข้าใจหน้าจอให้แล้วครับขอบคุณหลายๆครับผม เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะพิมพ์พิมพ์เยี่ยมเนี่ยพิมพ์พิมพ์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยสวยมากจำง่ายเลยทีนี้เมื่อกี้ชื่อยาวจำไม่ได้แล้ว สวยด้วยนะครับเนี่ยรูปโปรไฟล์ดีชื่อจำง่ายแล้วพิมพ์พิมพ์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย ไม่ครับ อืมนะครับ สวัสดีครับอ้ายอ้ายเบ้าตะการนะครับผมสวัสดีครับผมนะฮะ ถ้าวันนี้เรายังทำแบบที่ผมพูดมายังไงก็ไม่โตถึงจะโตแต่มันช้าครับ เพราะคนใน TikTok เขาเยอะแล้วเขารู้เคล็ดลับข้อนี้นะเขาก็ทำแนวทางเดียว แล้วในอนาคตถ้าเขาอยากทำตลกทำได้ไหมทำได้สวัสดีค่ะครูพี่มดดำมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีดีพี่มดดำด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่อยากจะเติบโตอยากจะก้าวหน้าอยากจะไปไวอยากจะมียอดวิวสูงคนติดตามสูงให้ทำทางเดียว ศูนย์ศูนย์เจ็ดเหมือนเจมส์บอนด์ผมก็ว่าอยู่นะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดมาแต่ซ้ายเหมือนเจมส์บอนด์เลยนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้เอาไปปรับใช้ได้เลย นะครับและ ไปดูเลยในช่องผมนะฮะ สอนอย่างเดียวสอนการใช้ TikTok มันจะไม่มีตลกมันจะไม่มีการเต้นมาผสมกันไม่มีนะครับ ฉะนั้นใครที่มีอยู่นะครับ อย่าลบ บอกว่าอย่าลบ แต่จงพัฒนาตัวเองนะครับทำคลิปให้ไปในทางที่ตัวเองชอบ ที่ผ่านมาไม่รู้ไม่เป็นไรแต่วันนี้เรารู้แล้วจงลงมือทำแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์กับตัวเอง โอเคบ่ครับไหนใคร get พิมพ์ get มานะครับ อืม เอื่อมขออภัย ผมชอบแนวทางการร้องเพลงทำแบบไหนครับชอบร้องเพลง ชอบร้องเพลงเอ่อมันทำได้หลายอย่างนะครับอ่า get พิมพ์ get นะครับ ชอบร้องเพลงอาจจะมา สอนร้องเพลง ถ้าเรามีความรู้แล้วก็ชอบนะหรือถ้าไม่อยากสอนก็ทำแนว lip sync get โอเค get นะทำแนว lip sync การร้องเพลง หรือทำแนวร้องเพลงแล้วก็ตลกก็ตลกก็ได้ได้เช่นเดียวกันนะครับได้เช่นเดียวกัน นะครับขอใจให้แล้วสามสี่สามขอบคุณน้องใบบุญมากๆนะครับ ฉะนั้นบอกเลยว่าห้าข้อนี้ใครที่นอนหลับไปก่อนนะครับถือว่าพลาด <laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังผมจะมาให้แต่เว้นขึ้นกว่านี้จะมาให้ไวๆขึ้นกว่านี้กำลังจัดเรียงเวลาอยู่ขออภัยนะครับเดี๋ยววันหลังจะจะแจ้งล่วงหน้านะครับแล้วก็จะมาให้ไวๆกว่านี้เพื่อเพื่อนๆที่ นอนนอนไวนะครับก็จะได้รู้กันนะครับเก็ตค่ะแต่แต่ว่าอยากหนีตัวตนทำดูเอ็ดอย่างเดียวได้ไหมคะได้ได้หมด คือ คือมันอยู่ที่เราเลือกนะครับมันอยู่ที่เราเลือกไม่ไม่ได้มีใครมาบังคับเราเราอยากทำดูเอ็ด ได้ไหมได้มันมีอยู่ฝรั่งคนหนึ่งครับคุณพิมพ์พิมพ์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ฝรั่งคนนี้สวยมากเลยแล้วทำดูเอ็ดอย่างเดียว อันนี้ผมไปดูของต่างชาติมานะแล้วคนเขาก็ดูวิวเยอะมากเลยเขาแต่งตัวสวยมาก แล้วก็เขาก็ทำดูเอ็ดแล้วเขาก็เนี่ยไม่ได้พูดเลยนะเขาทำคลิปดูเอ็ดแล้วเขาก็ยิ้มแบบเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเป็นคลิปดูเอ็ดด้านบนนะครับอีกครึ่งหนึ่งเขาก็จะเป็นรูปหน้าเขาเอง แล้วเขาก็ดูคลิปอย่างเงี้ยเขาก็ไปหาคลิปมาแล้วก็มาดูเอ็ด แล้วก็ยิ้มยิ้มไม่ได้พูดด้วย แล้วแบบ คนตามเยอะมากเลยผมก็ชอบเขาด้วยผมชอบฝรั่งนะทุกคนไม่เขาน่ารักจริงๆแต่ว่าเราทำได้ไหมทำได้เราอาจจะใส่ความตลกเข้าไปอาจจะใส่อารมณ์เข้าไป emotion แล้วก็อะไรเสียงหัวเราะเข้าไปแทนถ้าเราไม่ได้อยากทำสายความรู้นะครับเราก็สามารถทำ duet ได้ก็คือ ถ้าจะ duet ก็คือ duet ทั้งช่องนะครับให้ยาวไปเลยนะครับพี่มดดำบอกอะไรนะ คลิปที่เสี่ยงโดนปิดกั้นเรา เราเก็บส่วนตัวเป็นอะไรไหมคะครูมดดำคลิปที่เสี่ยงโดนปิดกั้นเราเก็บส่วนตัวดีครับไม่เป็นอะไรครับคลิปที่เสี่ยงการปิดกั้นเราปิดส่วนตัวไว้จะดีที่สุดครับอืมปิดปิดไว้เลยปิดไว้เลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องลบคลิปนะครับพี่มดดำไม่ต้องลบคลิปนะเก็บไว้ส่วนตัวนะครับผมขอตัวก่อนนะจะเข้ามาฟังใหม่ให้เคล็ดลับดีมากค่ะคนบิวตี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพิมพ์บิวตี้ฝันดีครับที่ลงไปแล้วทำเป็นส่วนตัวได้บ่ครับได้ครับผม ที่เราลงไปแล้วคลิปไหนที่เราคิดว่ามันจะสุ่มเสี่ยงต่อกฎของ TikTok เราสามารถไปกดตั้งค่าแล้วตั้งเป็นส่วนตัวได้ยังไม่ต้องไปลบคลิปแล้วก็ไม่ต้องไปลบเลยนะก็คือทำทำแนวทางใหม่ไปเลยนะครับสรุปหน่อยค่ะครูแม่นกโอเคครับเข้าใจให้แล้วนะห้าร้อยแปดสิบขอบคุณหลายๆครับน้องใบบุญครับ โอเคก่อนที่จะสรุปนะครับทุกคนฝากแชร์ ด้วยนะครับสำหรับบางคนเข้ามาตอนที่สรุปนะครับโอเคนะ ห้าข้อสำหรับมือใหม่ TikTok ถ้าอยากปังต้องฟังไลน์นี้นั่นก็คือสรุปนะ หนึ่งครับถ้าใครอยากจะพิมพ์สรุปให้เพื่อนๆก็จะดีมากๆเลยนะครับสวัสดีทุกคนรอบๆห้องครับอ่าโอเคขอบคุณนะครับแคนดี้มากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับได้ได้ได้นะครับโอเคนะครับสรุปเลยนะ หนึ่งครับบัญชีของเราจะต้องเป็นบัญชีโปรสวัสดีครับผมพี่หนิงหนิงนาสุรินทร์สองนะฮะ หนึ่งฮะบัญชีของเราต้องสร้างเป็นบัญชีโปร นะอันนี้จดเลยนะ ใครจดได้จดนะครับสรุปได้จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สรุปปั๊บแล้วก็แคปเอาเงี้ยเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้งานต่อนะครับโอเคป่ะครับขอหนึ่ง ข้อที่สองนะครับตอนนี้กำลังจดอยู่นะโอเคข้อที่สอง รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ อ่าพิมพ์พิมพ์ไปนะรูปโปรไฟล์ไม่เอารูปโปรไฟล์แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ไม่เอารูปครึ่งตัวแล้วก็แบบนี้ เห็นแต่หัวมาไม่เต็มไม่เอา แล้วห้ามรูปการ์ตูนห้ามรูปคนอื่นห้ามรูปดาราถ้าเราถ้าเราอยากโตห้ามรูปคนอื่นห้ามรูปดาราห้ามเอารูป ธรรมชาติรูปเด็กรูปสัตว์น่ารักโนห้ามเอาทั้งนั้นหน้าเราคนเดียวหน้าเราหล่อๆสวยๆคนเดียว ขอครึ่งตัวประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยเนี่ยอย่างคุณครูมดดำนี่ก็ได้นะครับสวยเลยกำลังดีเดี๋ยวก็เป็นรูปที่ยิ้มยิ้มนิดนึง ยิ้มสวยๆนะครับหนิงสุรินมาช้าครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับพี่หนิงมาช้านี่แหละกำลังสรุปนะครับจดเอาไปได้เลยนะครับผมทำบัญชีโปรอยู่แล้วครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมนะครับรูปโปรไฟล์นะครับข้อสองคือรูปโปรไฟล์นะฮะคุณยูเซอร์หัวมานะครับผมอ่านะครับผม โอเคข้อที่สามนะครับสวัสดีค่ะนิลิสมูมอนะครับผมข้อที่สาม ชื่อ account ชื่อ account บางคนไม่รู้ชื่อ account คืออะไรชื่อ account ก็คือชื่อที่ทุกคนเพื่อนๆทุกคนกำลังเม้นผมอยู่ตอนนี้มันจะไปโผล่ในไลฟ์สดเนี่ยนะครับอ่าครูมดดำคอมเมนต์มาเยี่ยมมากๆนะครับพิมพ์มานะครับใครใครอยากรู้ว่าวันนี้ผมสอนอะไรเนี่ยแคปเอาเลยจากคุณพี่มดดำคุณครูพี่มดดำเนี่ยพิมพ์มานะครับอืมนะครับรูปนี้ผ่านไหมคะรูปนี้เหรอ ใช่ละ รูปนี้เหรอเออ ยังไม่ผ่านครับมันเหลืองไปนิดนึงเป็นไปได้ไหมถ่ายใหม่นะครับเป็นไปได้ไหมถ่ายใหม่แล้วก็ขยับหน้าออกมาอีกนิดนึงอันนี้มันเต็มเต็มไปนะครับหนึ่งหน้าเหลืองสองขยับหน้าออกมานิดนึงแต่ว่าเยี่ยมแล้วขอให้หน้าสว่างสว่างนะครับคุณนิดิสมูมอใช่ไหมชื่อเล่นชื่ออะไรครับคอมเมนต์มาด้วย ได้ค่ะโอเค ข้อที่สามชื่อ account นะครับชื่อ account ที่ดี ถ้าใครเล่นใหม่ๆไม่รู้เรื่องมันจะเป็น account ที่ TikTok ตั้งให้คำว่า user แล้วก็ตัวเลขอู้เง่าเง่าจำโมโหเรื่องนะครับรูปนี้โอเคไหมคะ ได้ครับสวยเลยครับคุณพี่อ้อมครับดูดีเลยนะครับดูดีได้ได้ครับนี่ค่ะอ๋อคุณนี่นะครับผมตั้งหมวดหมู่สาธารณะครับผม เอ่อสาธารณะเหรอ ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็พยายามให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำนะครับโอเคข้อที่สามชื่อ account นะฮะขอให้เป็นชื่อเล่นของตัวเองง่ายสุดและเพราะชื่อจริงบางคนมันยาวแล้วคนไทยไม่ถนัดอ่านภาษาอังกฤษ แล้วคนจะจำชื่อเราไม่ได้ รูปนี้ได้บ่ครับ ได้ครับได้ครับแต่ขออย่างหนึ่งถอดแมสได้ไหมฮะถอดแมสเพราะเขาเพราะรูปโปรไฟล์มันไม่ติดโควิดนะฮะคุณพี่กรณ์ แล้วก็ถอดแมสถอดแว่นตา ให้เขาเห็นหน้าตาหล่อๆของเรานะครับอืมถ้าเราอยากเท่เราจะใส่แว่นตาก็ได้แต่ขออย่างเดียวถอดแมสออก แล้วขอรูปหล่อๆถ้าใส่แมสเนี่ยเขาไม่รู้เขาไม่เห็นหน้าตาเราเลยอย่าลืมนะว่าใน TikTok เนี่ย คนเขาจะเห็นหน้าตาเราผ่านรูปโปรไฟล์ รูปแรกเลยเวลาเราไปคอมเมนต์ในวิดีโอใครในไลฟ์สดใครเขาจะเห็นโปรไฟล์เราเราจะดูดีดูไม่ดีมันอยู่ที่รูปโปรไฟล์นะครับอืมเห็นไหมบัญชีเราบัญชีเราสองรูปต้องเปิด อ่าใช่ชื่อ account ชื่อ account ที่ดีมามันซ้ำตั้งไม่ได้ค่ะชื่อนี้ อาจจะต้องใส่ตัวเลขกำกับด้วยตัวเลขอะไรก็ได้ที่เราที่เราชอบนั่นแหละก็คือวิธีการตั้ง account นะครับ account ที่ดีคือจะเป็นจะต้องเป็นชื่อเล่นของเราแล้วก็ตามด้วยเลขที่เราชอบสัก สองสาม ตัวนะครับมันจะได้ง่ายต่อการจดจำนั่นเองนะครับแล้วรูปคอยได้อ้าย พอได้อยู่ครับแต่ว่าไกลไป ใกล้ไปถอยออกนิดนึงหัวขาดหัวขาด ขอขอรูปเต็มตัวหัวไม่ขาดโอเคเอ้ยขอรูปเต็มหัว บกหัวขาดนะครับได้ได้บ่น้องละโอเคละครับลองเปลี่ยนเด้อดูให้ปูเป้น้ำค่า เป้ปูเป้เหรอรูปนี้ เออไกลไป ไกลไปนิดนึงเอาประมาณเนี้ยอ่าประมาณนี้ประมาณครึ่งตัวเนี่ย สะดือเราเนี่ย เลยสะดือประมาณสะดือเนี่ย ประมาณตัวของเราเนี่ย อันนี้ไกลไปนะคุณปูเป้สาวเล่านะครับเนาะป๋าเบิงรูปผมผ่านมาครับคุณหนิงสุรินทร์เนาะ เยี่ยมครับผมคุณคู่มดดำสรุปมา โอเคครับคุณพี่สุรินทร์ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่แต่ว่า ขอเป็นรูปหน้าสว่างสว่างกว่านี้นิดนึงนะครับผมตัวนี้มันอาจจะแบบมีเงาใต้ตาเนาะมีเงาใต้ตาแล้วก็ตรงหน้าผากมันเป็นมืดๆนะครับลองปรับเบิ่งลองหารูปอื่นหรือว่าถ่ายใหม่หารูปที่หล่อๆกว่านี้นะครับผมพอได้อยู่นะครับอืม ผมก็เล่นใหม่กว่าเดือนกว่าแล้วครับไม่เป็นไรครับผมได้ได้ครับโอเคครับอ้ายขอบใจอ้ายยินดีครับผมรูปผมได้บ่ คุณพี่จารึกบ่คุณพี่จารึก ไกลไป ไกลไปแล้วก็ด้านบนนี่ว่างหลายเกินไปเลยก็มืดพร้อมครับผมมันมืดพร้อม <laughs> หาถ่ายรูปกลางแจ้งนะครับเด้อหรือแต่ต้นไม้ก็ได้นะครับต้องเอารูปที่สว่างนะครับรูปที่สว่างเนาะอันนี้มันมืดเกินไปนะครับเพิ่มแสงนิดนึงนะครับผม รูปไม่ตรงปกได้ไหม ได้ครับคือคนเราไม่ได้เห็นตัวจริงกันหรอกแค่เห็นรูปโปรไฟล์แค่แบบอุ้ยดูดีเว้ย จำไว้ดีๆรูปโปรไฟล์มันจะเหมือนแบบ เอ่อ หน้าต่างแบบ มันจะเป็นแบรนด์ของเราอ่ะยิ่งเรารูปสวยนะคนเขาจะกดติดตามเรานี่คือเทคนิค ฉะนั้นรูปรูปโปรไฟล์กับตัวจริงไม่ตรงกันไม่เป็นไรบ่เป็นหยังเอารูปงามๆไว้ก่อนนะครับแต่อย่าไปเอารูปดาราเอารูปคนอื่นมาเด้อเอารูปเจ้าของนี่แหละนะครับพี่พี่เปลี่ยนตามที่แนะนำแล้วนะคะเยี่ยมครับผมสวยดูดีเลยครับผมอ่าคุณพี่นกนะครับครับครับโอเคของอายได้บ่ครับอืม ไอ้กุ้งบ่ ไอ้กุ้งเอ่อ หัว เกือบขาดเอาคืนนิดนึง ให้มีช่องว่างประมาณเนี่ย ให้มีช่องไฟนิดนึงข้างบนอ่ะ แต่ว่าโอเคแล้วหน้าใสหน้าขาวรอแต่ว่าข้างบนนะครับเอาขึ้นนิดนึงเด้ออย่าให้หัวมันขาดอันนี้หูซึกว่าสิหัวขาดนะครับผมอืมลองเบิ่งครับอ่า สวัสดีค่ะรอพองค่ะสวัสดีค่ะพี่หนึ่งสุรินทร์โอเคนะครับรูปต้องสะดุดปังปังแม่นแล้วแห่งรูปงามคนแห่งสิกดมาติดตาม งามรูปโตจริงบ่เป็นหยังให้เขามาเบิ่งเอง นะครับผมฉะนั้นต้องสวยไปก่อนนะครับผมอ่ารูปเรื่องรูปนี่ต้องปรับกันใหญ่เลยล่ะครับผมสวัสดีค่ะคุณพี่คณิษฐาแอนนานะครับตอนนี้กำลังสรุปในเรื่องของ การดูรูปโปรไฟล์อยู่นะครับข้อที่สามนะครับของหัวข้อวันนี้นะครับมีห้าข้อนะครับโอเคไปเปลี่ยนแป๊บล่องเบิงล่องเบิง ปลูกผมร้องไอปลูกผมร้องผ่านแล้วครับ ปลูกผมร้องผ่านแล้วครับปลูกผมอะไรครับคุณพี่ปลูกผมขึ้นอย่างนอบอกเข้าใจครับผมพี่มาใหม่เด้อ <laughs> สวัสดีครับโอเคครับผมโอเคลองปรับเบิงเนาะ อ่ามาช้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวใครที่อยากจะดูย้อนหลังเนาะ เอ่อไลฟ์สดเนี้ยผมจะเอาไปลง Facebook พรุ่งพรุ่งนี้ นะครับ Facebook ส่วนตัว นะครับถ้าใครที่อยากจะดูว่า Facebook ผมอะไรนะครับ ก็คือ Facebook นี้เลยนะ ครูอิดดี้อรรถพลหรือเข้าไปที่ลิงก์ที่โปรไฟล์แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์มันจะลิงก์ไปที่ Facebook ผมจะเอาไลฟ์เนี้ย ไปลง Facebook พรุ่งนี้นะครับจะดูย้อนหลังได้เลยนี่คือวิธีการดูไลฟ์สดย้อนหลังในเอ่อ TikTok นะครับเพราะว่าใน TikTok มันดูย้อนหลังไม่ได้นะครับไปดูได้นะครับโอเคนะครับเนาะอืม เอ่อของพี่ใช้ได้ไหมคะ มาช้าไม่เป็นไรครับผม โอเคสวยเลยครับพี่แอนนานะครับพี่แอนนาดูดีเลยนะครับ อ๋อสวยเลยครับพี่แอนนาปกติเป็นคนชอบใส่แว่นดำใช่ไหมครับอืมถ้าเกิดว่า ลองถอดจะสวยกว่านี้อีกลองดูนะครับเพราะว่าบางคนเราใส่แว่นดำเนาะเราเขาไม่เห็นตาเราเพราะสายตามันคือหน้าต่างของหัวใจนะครับลองถอดแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับรับรองได้เลยว่ามันจะสวยมากแล้วก็ลองหาแบบอันนี้ก็สวยแล้วแหละแต่ลองปรับที่ลองถอดแว่นตาดูนะครับลองลองเบิ่งนะครับเด้ออืม เอ่อผมติดตามเยอะอยู่ในไลฟ์นี้โอ้สุดยอดไปเลยครับสวัสดีรอบสองครับพี่หมูนะครับผมอ๋อพี่หมูรูปโปรไฟล์ไหมแม่นบ่นี่โอ้สวยเลยนะครับเป็นบ่เนี่ยดูดีเลยนะครับนี่เองสีได้ไหม นักเรียนที่ดีต้องเฮ็ดทันทีนะครับดูดีอีหลีเลยนะครับโอเคค่ะโอเคพี่ไปเปลี่ยนรูปมา หมูค่ะดูให้เลยสวยครับโอ้สีได้ไหม ดูดีเลยครับผมสุดยอดนะครับรูปรูปผมผ่านไหมครับอ๋อ รูปคุณพี่สมศักดิ์บ่ ยังบ่ผ่านครับผมหนึ่ง ไอนาเนี่ยมันอยู่เครื่องรูปโปรไฟล์ครับข้างบนเหลือหลายโพด นะฮะข้างบนเหลือหลายโพดเนาะและกะรูปมันมืดนะครับอย่าให้มันมืดไปถ่ายกลางแดดก็ได้หาจังหวะดีๆนะครับหนากะเอาแบบซับมันแน่หรือว่าถ้าถ้าบ่มีหยังซับหนามันเนาะกะไปถ่ายแอปใน TikTok นะครับก็ได้คือกันหรือโหลดแอปงามๆถ่ายนะครับลองปรับเบิ่งเด้อหนึ่งข้างบนพี่สมศักดิ์อย่าให้มันว่างหลายสองหน้ามืดนะครับอย่าให้มันมืดไปปรับเบิ่งแต่ขนาดกำลังพอดีแล้วขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับเนาะอืม อ่าจ้าโอเคจ้าครับขอบคุณครับผมสวัสดีค่ะชื่อกบสวัสดีครับคุณพี่กบครับไปก่อนนะเขาให้ไลฟ์สดมีความสุขนะครับผมโอเคไปก่อนเขาให้ไลฟ์สดพี่กบโอเคครับผมขอบคุณไปก่อนครับคู่คู่มือไม่จังพอกันโอเคครับฝันดีนะครับผมหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ โอเค อันนี้คือข้อใดล่ะนี่ไม่ สรุป ข้อสองหนึ่งตัวนี้สามชื่อ account ข้อสี่ชื่อช่อง ข้อสี่ชื่อช่องนะครับใครที่รอสรุปนะครับจดได้เลยนะข้อสี่คือชื่อช่องนะครับชื่อช่องที่ดีจะเป็นจะต้องเป็นชื่อเล่นของเรา ชื่อเล่นของเราและตามด้วย สิ่งที่เราทำ เห็นยังล่ะเห็นแนวกินก็ต้องบอกว่ามื้อนี้เฮาเห็นแนวกินอีหยังชอบไปเที่ยวก็บอกชื่อเล่นว่า เอ่อ พิมพ์ชอบเที่ยว ก็ได้ นะครับอืมข้อสามด้วยไอ้ต่อข้อสี่อ้าว ข้อสาม ข้อสามชื่อ account ข้อสามแจ้งไปแล้วนะครับข้อสาม ข้อสามชื่อ account นะครับชื่อ account ที่ดีจะต้องเป็นชื่อเล่นตัวเองแล้วก็ตามด้วยตัวเลขอ่านง่ายๆนะครับแล้วรูปพี่ผ่านไหมคะ เอ่อ พอได้ครับพอได้แต่ว่าลองเปลี่ยนที่เป็นรูปยิ้มยิ้ม ได้ไหมครับมันจะได้ดึงดูดคนเพราะว่า ปกติทุกคนสวยอยู่แล้วถ้าเราลองยิ้มแล้วเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เนี่ยคนที่เขามาดูเขาจะสัมผัสได้ลองเปลี่ยนดูนะครับแต่ขนาดโอเคแล้วแต่ว่าถอยอีกนิดนึงถอยออกอีกนิดนึงนะครับอันนี้มันอาจจะเต็มจอไปนะครับแต่โอเคแล้วลองลองปรับดูตามที่ผมพูดนะ สี่สี่ชื่อช่องเขาที่ดีต้องเป็นชื่อใช่ใช่ครับสี่ชื่อช่องที่ดีต้องเป็นชื่อเล่นและสิ่งที่เราทำเช่นอ่าเช่นเช่นเราเราชอบเที่ยวก็ใส่ไปพิมพ์พิมพ์ชอบท่องเที่ยวอ่านี่มดดำชอบสอนสอนอะไรก็ใส่ไปอันนี้ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยคนจะจำง่าย เอ่อข้อดีของภาษาอังกฤษคือมันจะ go inter มันจะ go inter แล้วดูดูมีระดับดูดีขึ้นมานะครับแต่ก็ได้เหมือนกันถ้าเราถ้าเรายังคิดชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกก็ให้ใส่ชื่อภาษาไทยไปง่ายๆได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อสี่นะครับส่วนข้อสามคือชื่อ Account อันนี้คือสรุปแล้วนะสวัสดีค่ะคุณน้ำพึ่งนะครับ ขอตัวอย่างอีกทีเนาะอ่ะขอตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมครูอีทครูอีทดี้ ครูอีทดี้ Mastery of TikTok นี่คือชื่อภาษาอังกฤษนะครับหรือพิมพ์พิมพ์อ่ะพิมพ์พิมพ์ชอบอะไรถ้าชอบเที่ยวพิมพ์พิมพ์ชอบท่องเที่ยวและกิน อย่างเงี้ยเหมือนชื่อช่องอ่ะเหมือนชื่อช่องชื่อเพจอะไรเงี้ยครับอืมว่าเราทำอะไร และขอให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำด้วยนะครับชื่อช่องมันจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำหรืออย่างเช่นครูมดดำชอบสอน TikTok เนี่ย ครูมดดำสอนไลฟ์สดเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาสอนไลฟ์สดสอนไลฟ์สดให้ปังดังใน TikTok ก็ได้เหมือนกัน เนี่ยมดดำสอนไลฟ์สดให้ปังดังใน TikTok ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับผมสวัสดีค่ะคุณน้ำพึ่งนะครับเพิ่งมามืออ่าคนใหม่ใช่ไหมครับสแลชชื่อเล่นด้วยนะครับชื่อเล่นนะครับข้อห้าสุดท้ายนะครับอย่างที่บอกไปคือเนื้อหาของคลิป รูปได้ยังครับอ๋อคุณกรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดโอเคเลยครับพี่กรดูดีขึ้นกว่าเก่าเลยครับผมอ่ารอเลยครับผ่านผ่านเยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลยนะครับโอเครอเลยครับรอเลยนะครับ ห้าจัดไปค่ะครูมดดำข้อห้าคือเนื้อหาของคลิป เนื้อหาของคลิปสำคัญเนื้อหาของคลิปให้เป็นไปในทิศทางเดียวสวัสดีครับคุณแบงค์นะครับผมคุณแบงค์นะครับสวัสดีค่ะชื่อนกค่ะสวัสดีครับทุกคนอ้าวห้าแล้วเหรอแม่นแล้วครับผมคอหาแล้วได้ครับนี่สรุปให้แล้วครับนี่ <laughs> สรุปแล้วคอหานะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูย้อนหลังนะ รูปหนูได้ไหมได้ครับน้องใบบุญโอเคเลยโอเคเลยนะครับได้อยู่นะ สวยสวยรอรอรอบอพิษได้อยู่ครับรอรอครับน้องใบบุญ รอกว่ารูปที่อ่าอันนั้นเยอะเลยสวัสดีพี่แบงค์ใช่ไหมครับชื่อยาวๆแบงค์นาที Happy Millionaire ใช่ไหมชื่อเล่นชื่อแบงค์ใช่ไหมครับสแลชชื่อเล่นมาด้วยนะ <coughs> ตามจ้าโอเค ตุกบิดฟิตได้ไหมชื่อช่องอ๋อ ตุกตุกบิดฟิตเหรอ เป็นเป็นโค้ชดูแลสุขภาพใช่ไหมมัวแต่ไปเปลี่ยนเรา <laughs> โอเค เดี๋ยวไลฟ์สดไปเสร็จค่อยค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับแล้วค่อยเปลี่ยน ตุ๊กฟิต พิชิต พิชิตสุขภาพดีก็ได้นะ ตุ๊กบิดฟิตมันมันสั้นไปไหม <laughs> ตุ๊กฟิตอะไรอ่ะ ตุ๊กฟิตอะไร เกี่ยวกับสุขภาพก็คือฟิตเนส healthness อันนี้ได้หมดนะลองลองดูมันจะมีคำว่า healthness healthy fitness อ่าอะไรอีกล่ะลองลองลองใส่คำอันนี้บิดบิดฟิตมัน มันสั้นเกินไปแล้วมันมันไม่ได้ใจความนะครับแต่ว่าลองเติมคำต่อท้ายดูนะครับคุณคุณพี่ตุ๊กนะครับ เจะได้จ้างโทรศัพท์มีปัญหาจ้าติดติดขาดขาดขาไม่เป็นไรครับใช่จ้าใช่ครับแบงค์อ๋อคุณพี่แบงค์เพิ่งมาใหม่เนาะแบรนด์อ๋อแบรนด์ตุ๊กบิดฟิต พิชิตสุขภาพดีก็ได้นะตุ๊กบิดฟิตพิชิตสุขภาพดีเอออันนี้อันนี้ก็เข้าท่านะครับพี่ตุ๊กลองลองปรับดูนะ ตุ๊กบิดฟิตพิชิตสุขภาพดีโอ้ของจองกันเลยได้เนี่ยเขาท่าเลยนะครับผมอืม อ๋อเจ๊ได้จังได้ครับชื่อบิดฟิตอ๋อโอเคลองลองดูนะครับข้อห้าคือ เนื้อหามันเนื้อหาของคลิปถ้าใครจะทำสายออกกำลังกายขอให้ยาวๆ ออกกำลังกายให้ยาวๆให้เยอะๆเต็มในช่องให้หมดเลยนะครับแล้วใครที่จะทำทนายอ่าน้องน้องใบบุญก็ขอให้เป็นทนายทางเดียวยาวๆเลยนะครับหรืออะไรอ่ะคุณ เอ่อ พี่พี่หมูเนาะพี่หมูทำเรื่องอะไรนะพี่หมูนะ ดูย้อนหลังทำไงครับดูย้อนหลังนะครับให้คุณพี่แบงค์ไปคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ในช่องนะครับแล้วมันจะลิงก์ไปที่ TikTok เอ้ย ลิงก์ไปที่ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับคลิปนี้ผมจะเอาไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัววันพรุ่งนี้นะครับไปดูได้เลยนี่ก็คือวิธีการดูย้อนหลังนะครับซึ่งใน TikTok ดูไม่ได้ไลฟ์จบปุ๊บลบเลยนะครับผมอ่าครูมดดำพิมพ์มาแล้วเนื้อหาของคลิปต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำกินเที่ยวสอนสุขภาพความงาม มดดำใช่นะครับนี่ก็คือ ความรู้ทั้งหมดที่ผมมามอบให้กับทุกๆคนนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าใครที่มาไม่ทันนะ ไปดูที่ Facebook ส่วนตัวคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็หรือว่าถ้าใครอยากจะเข้าไปเลยดูตอนนี้มีโทรศัพท์สองเครื่องนะครับเนี่ย Facebook ผมนะฮะสวัสดีครับแม่วันมาแล้วเย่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 แสดงว่าแม่ลงแล้วไม่ลงได้ไงมันจะเที่ยงคืนแล้วครูอินดี้ <laughs> แม่มาได้นี่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับแม่มานะครับผมเดี๋ยววันหลังผมต้องไลฟ์สดก่อนแม่ขึ้นแล้วแหละต้องไปเก็บความรู้จากแม่แล้วเนี่ยเออแม่ปล่อยคีแพงทีไรผมไปไลฟ์สดทุกทีเลยนะฮะ <laughs> ขอบคุณครูมดดำครับยินดีขอบคุณแคนดี้ครับสวัสดีค่ะคุณยูเซอร์นะครับสวัสดีค่ะแม่วานหนูสวัสดีค่ะสวัสดีแม่วันพอลลี่นะครับ ก็ดื่มน้ำแป๊บเป็นน้ำเปล่าไม่มีอะไรหรอก พินมา อ่าพินมา ฉะนั้นครับห้าข้อทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเอาไปลงมือทำได้เลยเพราะมันเป็นขั้นตอน สวัสดีรอบห้องค่ะโอเคครับผมแม่มานะครับผมแม่มาผมก็จะลงและก่อนเที่ยงคืนไม่รู้ว่าคะแนนได้เท่าไหร่นะครับแม่ไม่รู้เลยแต่ว่าเต็มที่นะฮะเต็มที่กับการไลฟ์สด แล้วก็ให้ความรู้กับทุกๆคนนะครับไม่ว่าผลออกมายังไงนะครับยอมรับเสมอว่าเราทำเต็มที่แล้วนะครับยินดีกับผลที่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ของประเทศนะไม่ไม่ได้ไปดูเหมือนกันนะครับแต่ก็ทำเต็มที่แล้วก็ให้ความรู้ทุกๆคนนะครับนอนเถอะค่ะดึกแล้วแม่ก็ง่วงค่ะโอเคครับแม่จะลงแล้วครับเนี่ยจะลงแล้วกำลังสรุปนะครับถ้าใครอยากไปดูย้อนหลังนะครับคลิกไปที่ลิงก์โปรไฟล์ใน TikTok นะฮะแล้วก็ไปดูที่ YouTube เอ้ยไปที่ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับคลิปนี้ จะลงวันพรุ่งนี้ตอนสายๆเพื่อนๆไปสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมโอเควันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาดูไลฟ์สดไลฟ์นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะส่องช่องให้นะครับตอนแรกว่าจะส่องช่องวันนี้นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับให้ความรู้ไปเต็มที่นะ โอเคครับทุกคนครับมื้อนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่มื้ออื่นกับผมครูอิ๊ดดี้ Mastery of TikTok สอนสร้างตัวตนให้ปังดังใน TikTok นะครับอย่าลืมเจอกันที่นี่ทุกวันสี่ทุ่มตรงนะครับส่วนวันไหนที่จะไลฟ์สดล่วงหน้านะฮะ จะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับตอนนี้กำลังวางแผนเวลาใหม่อยู่นะโอเคเดี๋ยวส่องช่องให้กับทุกๆคนนะครับอย่าลืมพรุ่งนี้มาเจอกันนะขอบคุณสำหรับความรู้ด้วยอ้ายขอบคุณคืนนี้ฝันดีครับโอเคฝันดีครับผมบ๊ายบาย ฝันดีครับฝันดีทุกคนนะครับเด้อแล้วพ้อกันมื้ออื่นครับผม สวัสดีครับผมครูอิ๊ดดี้ Mastery of TikTok สวัสดีครับ บ๊ายบาย นะครับผม เดี๋ยวผมต้องรอให้มัน delay สัก ห้าวินะครับมันจะได้ไม่ตัดเลยห้า สี่ สาม สอง